สนับสนุนโดย The City Hatchback for whatever moves me.
เคยน้ำหนักสูงสุดถึงประมาณ110กิโลครับใช่ปัจจุบันก็ตอนนี้เหลือประมาณ78กิโลครับ ตั้งแต่เรียนจบครับผมไม่ดูแลตัวเองเลยครับทำแต่งานกินเที่ยวเล่นทุกอย่างครับจนมันพุ่งขึ้นไปจนถึงแบบเรารู้ตัวอีกทีมันคือมันเป็น100 โลครับรู้สึกว่าสุขภาพแล้วเริ่มเสียครับผมเป็นกรดไหลย้อนขึ้นหนักมากตื่นมาต้องตื่นมาทุกคืนประมาณตี 3เพื่อเหมือนแบบรู้สึกมันนอนไม่ได้ครับที่บ้านนะครับพันธุกรรมเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานอะไรเงี้ยยายผมพูดไว้ก่อนที่ท่านจะเสียพูดว่า อาร์ต ลดน้ำหนักได้แล้วนะเดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนเขาหรอกคำนี้มันก็เลยแบบฝังในใจมากผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้ละอีกวันก็ต้อง ไปยิมทันทีเพื่อออกกำลังกายเลย คือเราไปถึงเนี่ยคนอ้วนหรือคนที่ผอมมากๆผมก็จะเข้าใจดีว่าคือมันรู้สึกอายมากๆครับเวลาที่ไปยิมเนี่ยเราไปเจอคนเขาหุ่นดีแล้วเขาอะไรกันแล้วเราไปคือผมเลือกที่จะไปตอนที่แบบคนน้อยที่สุดตอนเช้าๆเลยหรือไม่ก็ตอนเที่ยงครับผมวิ่งก่อนครับเริ่มเดินจากลู่ดีกว่าเพราะเราวิ่งไม่ไหวครับน้ำหนักตัวเยอะเดินว่ายน้ำเดินว่ายน้ำครับจนมาเริ่มศึกษาว่าเอ้ย weight training เริ่มเป็นยังไงเราก็เริ่มศึกษาจาก weight training ครับแล้วก็ทำควบคู่กันประมาณ3เดือนนะครับเพื่อแบบต้องการว่าเราเปลี่ยนแปลงรูปร่างจริงๆอะไรเงี้ยครับก็น้ำหนักหายไปประมาณ เกือบ20โลครับประมาณ17โลครับ สำหรับผมในการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดอะคือเราเพิ่มกล้ามเนื้อมาแล้วก็ลดไขมันไปด้วยครับผมให้การกินสำคัญมากๆครับถ้าเรารู้จักคุมอาหารครับ ควบคุมแป้งควบคุมของหวานมันเค็มทุกอย่างของทอดอะไรเงี้ยครับไม่อยากจะบอกว่ามันกินไม่ได้เลยนะมันเราควร relax กับตัวเองบ้างครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราไปทำด้วยเอ้ยวันนี้เราจะกินอาหารคลีนกินอะไรเงี้ยครับใช่เราควรเริ่มทีนิดนะครับ เรียกว่าท้อไหมเรียกว่ามันอาจจะมีแบบถอยมาบ้างครับแต่ผมไม่เคยท้อนะผมได้แบบหยุดสักแป๊บหนึ่งค่อยไปใหม่ครับแต่ก็ไม่เคยท้อครับเพราะว่าเราคิดว่าเราอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเรามายิมตอนนี้เราเหมือนแบบเราไม่ได้มาเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองละเราเหมือนแบบมาสนุกกับเพื่อนแล้วมันเป็นกลายสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักไปแล้วครับจริงๆตอนเริ่มต้นมันยากมากครับแต่ว่าอย่าให้สมองอะครับมันหลอกเราครับบางทีผมเชื่อว่าทุกคนนะครับเรารู้แล้วว่าเรากินอันเนี้ย น้ำหนักเราจะขึ้นหรือเปล่าการที่เราไม่ออกกำลังกายเนี่ยสุขภาพเราจะเสื่อมถอยหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วครับแต่ว่าอยู่ที่คนน่ะเขาจะออกมาลงมือทำหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ 7 วันออกกำลังกายประมาณ 5-6 วัน weight training แบบหนักๆเลยครับผมก็ทำทุกอย่าง weight training cardio ทำเหมือนเดิมทุกอย่างตั้งแต่เราเริ่มลดอะครับ ประมาณ 2 ปีครับ 2 ปีนิดๆครับจากน้ำหนัก 110 กิโลครับตอนนี้เหลือประมาณ 78 กิโลครับเปลี่ยนไปเยอะมากครับ จากที่เมื่อก่อน เหนื่อยง่ายเป็นกรดไหลย้อนใช่ไหมครับมือบวมอะไรก็แล้วแต่ครับเป็น ตอนนี้ผมมันไม่เป็นอะไรอีกเลยครับสุขภาพแข็งแรงดีครับ ผมมองว่าเป้าหมายเราอาจจะตั้งไว้ 100% นะครับถ้าเราทำมันอย่างเต็มที่ ถึงวันที่เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วมันอาจจะไม่ถึง 100% อ่ะมันอาจจะได้แค่ 5% 10% นะครับ มันก็ยังดีกว่าที่เราแบบไม่ตั้งเป้าหมายเลยหรือว่าถ้าเราไม่เริ่มทำเลยมันก็ได้แค่ศูนย์หรืออาจจะติดลบไปเรื่อยๆครับ คิดไว้เสมอนะครับ วันที่ผมมาเริ่มออกกำลังกายอ่ะผมทำไว้ได้1วันเนี่ยผมคิดว่าผมชนะแล้ว ถ้าผมทำให้ได้สัก30วันล่ะทำได้90วันทำให้100วันหรือทำได้ 1,000 วันร่างกายผมจะเปลี่ยนไปแค่ไหนเราอย่าไปคิดว่า เราตั้งเป้าไว้3เดือนอย่างเงี้ยเราต้องเปลี่ยนแปลงลดน้ำหนักเท่านี้เท่านี้เท่านี้ผมมองว่าสมมติผมทำมา5วันเราทำมาตั้ง5วันแล้วนะให้เวลาตัวเองอีกหน่อย อย่าให้คนอื่นมาบอกเราเราฟังตัวเองเยอะๆครับใช่แล้วมันจะเปลี่ยนได้ครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้หมดเลยครับ